I see you, see you, see you every time. And oh my,
ชิดขวานะครับออกขวานะครับฟังหน่อยนะพอ
พรบเด้อพรบ
you make me, make me, make me wanna cry.
อัน แม่ไปเอาเรื่องแม่ไปเอา อยู่ทางหัวมุมเลย
And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like I'm
ใส่โทรหากับเวลา
โจ้โจ้
เด่น
นัดทดไว้
เด่นมึงอยู่ซื่อเด้อ
ขาเราเนี่ย
มึงเชื่อพ่อนี่
เอาออกบ่ได้
เดี๋ยวเราขอคอยเลย
กอด กอดเอื้อไว้
บ่ไปหยังบ่ไปหยังเอาเฮ็ดไว้
กอดเอื้อไว้กอดเอื้อไว้เนาะกอดเอื้อไว้ฟังกันนะครับกอดเอื้อไว้ครับ
เบิ่งเลียดสิถึงมือ
มึงตั้งออกก็ได้ดอก มัดได้พอเตี้ยฟังนะผมมัดไว้
จับโมเมนต์ตัวโมเมนต์ตัวจับแล้วคนละตัว
โอ้ ตัวขวามึง
บ่มี
ก้อนก็ได้นั่นก้อนก็ได้
ตัวขวาตัวมาทางนั้นถึงทางเดียวเลย อ่ะ
เอาสี่แล้ว
มาทางเดียว มัดเอา
เอานี่
นั่นแหละเจ้าดึงทางพุ่นมัดทางพุ่นเลยตัวนี้งอไปเลยดึงไปเลยนี่อ่ะ
ลงไปมัดไม้ช่วงล่าง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องที่ขึ้นตรงเออ
อยู่ซื่อลูกขึ้นอยู่ซื่ออยู่ซื่อลูกอยู่ซื่อ
ขาโน้ใส่เอวนี่แน่นี่
อีกเส้นหนึ่งมีอีกเส้นหนึ่งบ่
บ่เอาตัวนี้ลงไปข้างล่างนะ
โมเมนเอาตัวนี้ลงมามัดนี่
มึงจะถอดออกอย่าถอดออกอย่าถอดออกเสื้อพรอย่าถอดออกลูกเขาจะไปว่าไปเอามา
อันนี้มาใส่นี่ได้จู รัดต้น
ขอตั้งเลยเด้อพอ
พรบเด้อพรบ อันบัตรได้คนเดียว มานั่นแม่นไปเอาเรื่องเฮี้ยนหลังหัวมุมนั่น
แม่ไปเอาอยู่ แค่นงมาน้อยอัน
เอาแม่นไปน้ำเด้อ
ปวดข้อป่ะครับปวดข้อป่ะ
ล่างนั่นหน่อย ล่างหน่อย
เอาเกลือไหมเนี่ย
เอาสามคน 3 2 1ไป
เดี๋ยวจริงจริงเลยลูกเด้อ ไปโรงพยาบาลเขาก็ หัวมันแตกกันหมด
ลุงมีล่างแน่เลือดน้ำเลยเดี๋ยวตอนรถน้ำปล่อย น้ำแขนน่ะแขนเจ้าน่ะใส่เข้าไปแน่น่ะเลือด
ล่างออก
เอามาหนึ่งก็ได้ ตัวเลือดเต็ม
แต่ละเฮียนมีใส่พอมี
แล้วเขาไปยังนี่ไปยังนี่ไป
พอตัวเจ้ากับ
ตัวน้ำหนาไปได้
พอบ่เลยนี่ใกล้นี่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  เกือบมันนี่
รถคันไหน
คันไหนมันล่มคันอ๋อเขาเอานี่นี่
เอาขี้เมียเนี่ย
เขาขี้เมียแล้ว เมียแล้วไม่แล้ววะ
ครับครับ
มามันย่าน
มาไป
ฮะ
มาเอาลูกไปเขาว่าแปดรถคัน
เอาว่าแปดเอาเอกสารไปให้เรียบร้อย
ส่งให้ผมก็ได้ตัวในไลน์นะ ส่งเข้าไปรถ
ใช่ละเดี๋ยว
เพราะว่าเน็ตผมบ่มีน่ะนะ เดี๋ยวผมจะได้ไปเขาไปแมนส่งไปรถ
เฮียอยู่ติดท่าเป็นบ่เจนี่
นี่เขาไปอยู่
เจ้าเขาออกไปก่อนเพิ่นขี่รถน้ำก้น
ไปน้ำรถคันนี้เลย นี่ไปน้ำคันเลยนี่ไปน้ำคันมอไซค์เนี่ยมันอยู่ติดทางเลย
นี่บอก ชิดขวานะครับออกขวานะครับ ออกขวาไปก่อนรถข้างหลังออกขวาไปก่อน ออกขวาไปก่อนครับ รถพยาบาลอยู่ข้างหลังออกขวาไปก่อนครับ รถพัง รถไปโรงพยาบาลนะครับผม ชิดๆ ให้รถโรงพยาบาลหน่อยนะครับ ชิดๆ ให้รถโรงพยาบาลหน่อยด้วยครับ